หมากทันสามรสพี่น้อง อันนี้บักม่วงแก้วขมิ้น ดกคัก ดกดกพี่น้อง มีสองต้น อันนี้ดก ใส่ขี้จิ้งหรีดแหม เนี่ย ปีนี้ใส่ขี้จิ้งหรีดเคิ่งกระสอบ ทดสอบต้นนี้ว่ามันสิดกบ่ ใส่ขี้จิ้งหรีด ปรากฏว่าได้ผลค่ะ ได้ผลดีทีเดียว ขี้จิ้งหรีด มีสองต้น ต้นนั่นบ่ได้ใส่ แต่ใส่ปุ๋ยขี้งัว ต้นนั้นลองเบิ่ง ต้นบักนาวกะใส่ปุ๋ยขี้จิ้งหรีด ใส่ฝุ่นน่ะ ฝุ่นขี้จิ้งหรีดน่ะ เลี้ยงจิ้งหรีดก็เลยต้องใส่ฝุ่นขี้จิ้งหรีด บ่ต้องถิ่ม